คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะอยู่ที่หน้าอสมทค่ะ เห็นผู้ชายคนหนึ่งเป็นพวกบ้าหอบฟาง แล้วดูในมือเขานะ
อะไร
โอ้โหเขาจะหิ้วอะไรไปนักหนาเนี่ย ฮะ
ก็จะไปเยี่ยมตะแหวง ก็เลยซื้อของฝากไปให้เขา
พ่ออยู่ที่ไหนนะ
ตะแหวงก็อยู่บ้านลาดเพชรบุรี
เอาไม่ได้เข้ากรุงเทพเลยเหรอ
โอ้เอาไปทิ้งไว้ที่นู่นแล้ว
เอาไป
ทิ้งแล้ว
ทิ้งพ่อไหม
ก็มีขนมจีนเอาไปฝากเขา
ได้อะไรมั่ง
ไอ้นี่มีโคราช ไอ้นี่ก็เป็น ห่อหมก หน่อไม้ ไอ้นี่แกงปลาดุกแกงบ้านเฮ้านะแกงป้ลาดุกบ้านเฮ้าไอ้นี่เป็นแคบหมู
โอ เอาเป็นกับแก้มมั้งเนี่ยแคบหมู
ไอ้นี่เป็นขนมสาก
ขนมครกโอ้ย
คกกับสากก็คือกันนั่นแหละ
สิไปบ้านลาดติ
ที่ไปบ้านลาด
ไปขั้นใดล่ะ
นี่ละขั้นนี่ละ
เดี๋ยว ฮะ คุณผู้ชม
ทำไมอ่ะ
อันนี้รถเพิ่นบ่นี่ค่ะ โอ้เจ้าสิบรรทุกไปเฮ็ดหยังกระดอกระเดียแท้
เดี๋ยวเก็บก่อนหนัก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 
ป๊า ด เดี๋ยว คุณพี่ขนอะไรไปเยอะแยะมากมาย
ก็ คือ
อันนี้คือ
ไอ้ต้นไม้ที่เอาไปปลูกแรกๆอ่ะมันไม่โตสักที
ก็เลย
อยากกันนั้นเลยซัดแม่งไอ้ตัวนี้เลยไอ้ต้นที่ออกดอกแล้วนี่เลย
<laughs> ซัดอะไรนะ
คือไอ้ปลูกเลยไอ้ตัวเล็กอ่ะไม่จะตายไม่ตายแหละ มันไม่โตสักที เล่นสะเดาออกดอกแล้วเลยนี่นี่นี่มาดู
สะเดาอ่ะเนี่ย
สะเดา
เดี๋ยวนี่ไงดอกโอ้ยดอกเฮ้ย
เห็นดอกไหม
คุณผู้ชมคะมันออกดอกจริงๆด้วย
เอาอย่างเงี้ยเอาแบบนี้เลย
นี่ดอกสะเดาอยู่บนหลังคารถเนี่ยค่ะ
จบจบจบ
ไม่แล้วซื้อมาแพงไหมอ่ะต้นเนี้ย
ต้นนี้เหรอ ก็ หลายบาทอยู่นะ
โอ้มันพร้อมออกดอกออกผลแล้วอะเนาะ
มันง่ายดีไงออกดอกเลยปลูกปั๊บออกดอกปุ๊บเลย
เหมือนเวลาไปจีบสาวอะถ้าได้แม่ไม้ลูกติดมาเนี่ยสบายเลย
โอ้ยมันคนละอย่างกันดอก
เอาบอก
นี่ก็เป็นพวกโต๊ะเก้าอี้ที่เอาไปไว้ที่ครัว
อ๋อวันก่อนที่ทำครัวเพิ่งเสร็จอะนะ โอ
ไม่รู้เสร็จหรือยังไม่รู้นะ
้เหรอ
แต่ถือโต๊ะเก้าอี้ไปฝากไปรอละ
ซื้อเยอะเลยเนาะ หลายตัวเลยคิดว่าจะมีแขกไปเยี่ยมว่างั้นเถอะ
มีไม่มีก็ไม่เป็นไรก็พวกเรานี่แหละนั่งจะได้มีที่นั่งกิน
อ๋อ
หรืออยากจะปูเสื่อกินอะไรก็สุดแท้แต่
ไม่ปูแล้วกันปวดเข่า
นี่นอกจากสะเดาวันนี้ก็มีนี่เลยนะ เห็นไหมเห็นไหม
ไหนฮะ
มีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
มะกรูด
มะกรูดมะกรูดเป็นต้นแล้วนี่
อุ้ยทำไมมันจุจังอะ อันนี้อะไร
นี่ ต้นข่าต้นใหญ่มากนี่ข่าเหลือง
อ๋อที่เอาไปทำแกงเหรอ
ข่าเหลือง
อ๋อ เอา ไป
เป็นไง
ไหนไปดูในรถว่าในรถขนอะไรไปอีกโอ้โหดูสิ พลุงพลัง ไม่เคยเห็นเขาแบบหวงของกินบ้าหอบฟางขนาดนี้มาก่อนนะคะ เปลี่ยนไป อุ้ย
ในรถ
ย้ายบ้านเหรอคะ
โอ้ย อะไรเนี่ย
พี่ย้ายบ้านเหรอ
โอ้ย เต็มไปหมดเอา
รถเล็กไปเปล่าเอา6 ล้อไหม
ผมว่าต้องเป็น6 ล้อแล้วล่ะ ไม่มีที่จะใส่แล้วเนี่ย จริงๆ
เดี๋ยวตามไปดูที่บ้านลาดแล้วกันเขาจะไปจัดบ้านจัดช่องนะคะ
ไป
จะออกมาเป็นยังไง ไปขึ้นรถค่ะ ในฐานะเราเป็นมือกล้องนะคะเราก็ขึ้นรถติดสอยห้อยตามเข้ามานะคะ
คอยดูต้นไม้ด้วยนะ <laughs> ต้นไม้ จะปลิวลงมาเปล่านี่ลุ้นอยู่นะแต่ว่าไม่น่านะเพราะว่า เจ้าของต้นไม้เขามาล็อกให้อย่างดีแล้ว
นี่
คิดว่านะ
อันนี้เป็นผ้าที่คลุมต้นไม้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ สุดท้ายก็คือต้องเอาผ้าออกเพราะว่ามีน้องๆที่ช่อง9เขาทักเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะต้านลม
มันจะต้านลมแบบว่าวอะนะ
ใช่ก็เลยเอาแกะผ้านี้ออกนะคะของในรถก็เต็ม
เดี๋ยวถ้าปลูกผ้าไปปั๊บมันต้านแล้วมันเอายกรถเราขึ้นไปเหมือนว่าวอ่ะ รถเราก็จะกลายเป็นบินได้เหมือนเครื่องบินเนาะ
คุณก็พูดโอเวอร์เกินไป
อ้าว ผมว่ามันหอมหอมอะไรอ๋อ
เมื่อกี้แวะซื้อเครป
คุณนายนี่เป็นประเภทนี่กลัวอดนะ แล้วว่ามันทำไมหอม
ก็แถวบ้านลาดไม่มีอะไรให้กิน
หอมจริงๆนะคุณรัชนีอันนี้เคฟใส่อะไรอ่ะ
เครปนี่ต้องชนะเลิศ อันนี้ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ใส่กล้วยหอมทอง
แล้วมีอะไรอีก โอ้โหที่ใส่กล้วยหอมนี่ผมไม่ค่อย
อ้าวใส่กล้วยหอมมาหมดเลยนะ
อ่ะจริงป่ะ
จริงค่ะแต่ว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะ
ตามสบาย
พี่เขี่ยกล้วยหอมออกก็ได้ กินเนื้อเค้กไปก่อน
เหรอเหมือนกันทุกอันใช่ไหม
มีทั้งหมดนะ 4 ชิ้นนะ ไม่เหมือน
มีกล้วยหอมทุกอันใช่ไหม
มีกล้วยหอมทุกอันค่ะ เอาละค่ะมาถึงแล้ว
โอ้ยง่วง
ง่วงอะไรล่ะหลับมาหรือเปล่าขับรถอ่ะ
เอ้าตื่นเพิ่งตื่นเนี่ย
<laughs> ถึงแล้วค่ะบ้านลาด บ้านน้อยของคุณกำภู เอ้ยดูรถไหนดูไงดูซิว่า
เอ้ยมาเดี๋ยว
ต้นสะเดายังอยู่ดีไหม
มานี่เร็ว
โอ้ยดูพ่อแหวงทำงานนะคะ
เอาสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
พ่อใหญ่ โอ้เฮ็ดหยังล่ะเจ้า
คนฟัง
โอ้ยบ่มีแนวเล่นสิ
พ่อขนฟาง
ไม่
นี่
ไม่เอาล่ะ
เอาซื้อของมาให้กินไงซื้อของมาฝากนี่ไง
เอาไอ้นั่นไม่เอามาฝากว่าล่ะ
อะไร
เหล้านอกอ่ะ
นั่นเอาเหล้านอกอีกแล้วไอ้ขวดนั่นล่ะหมดหรือยัง
โอ้ยเขากินหมดแต่วันนั้นแล้ว
หมดแล้ว ก็นี่ไงมีแกงมีหมกหน่อไม้มี ผัดหมี่โคราชมีขนมจีน
มีอะไรถูกปากไหมพ่อ ตอนนี้ต้องระดมกำลังกันนะคะ เพื่อที่จะขนโต๊ะ <laughs> หลานบ่น โต๊ะนี้นะคะ นี่ค่ะเป็นโต๊ะที่ซื้อมา
อุ้ยว่ะไอ้นี่มันหนักอะสิต้องพี่ลินแล้วล่ะ
ต้องใช้แรงงานผู้ชายค่ะ
มันหนักมันหนักมันหนักเดี๋ยว
วันนี้ใช้เวลาเดินทางยาวนานมาก เหมือนคลานมาเลยนะคะ ระวังขาเก้าอี้เราหักนะ อึ๊บ
เดี๋ยวพี่โจ้ขึ้นไปข้างบน
แล้วเขาก็ดามด้วยไม้ไผ่มาเนี่ยค่ะอ๋อ
เอ้ยมันหนักเพชรอย่ายกคน อย่ายก
เอาพี่โจ้ประคองยอดไว้
อึ๊บโอ้แข็งแรงมากอึ๊บนี่
ได้อยู่ได้อยู่พี่โจ้ปล่อยก่อน
อย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยกเอา
ล้มลงไปเลย
เพชรเอาล้มไว้ล้มไว้ก่อน
เดี๋ยวมันจะหักพี่โจ้ไป
ล้มลงไปเลย จะไปไหนแล้ว
เอาจะเอาไปไว้ตรงโน้น
อุ้ยแข็งแรงจัง
หนัก พอแล้ว
โอ้โหนี่ภรรยาช่างสำรินนะคะ <laughs> เป็นน้องสาวพี่กำภูค่ะ ค่อยๆนะคะ
ยอดมันจะหักกันดิพ่อ
ไม่หักไม่หักมันนอนมาอยู่ ค่อยๆวางค่อยๆวาง
ว่าดอกมันหักอ่ะ
เสียดายดอก
ค่อยๆวางกัน
เนี่ยซื้อมาจากสวนจตุจักรนะคะเป็นไม้แท้เป็นพวกไม้แดงไม้เต็งอะไรพวกนี้ค่ะ
โอ้นี่โต๊ะนักเรียนเรียนหนังสือเลยนี่หว่าเนี่ยเดี๋ยวครับ
วันนี้ตาแหวงใช้แรงงานทั้งวันเลย <laughs> เหนื่อยเลย เดินดีแล้วค่ะพ่อเดินเยอะๆแต่มันจะเจ็บคิงเล็กน้อย โอ้โห ลูกสาวบ้านนี้แข็งแรงมากนะคะ นี่นะคะหลังจากนี้เขาก็ต้องมีการจัดแต่งแล้วค่ะเดี๋ยวไปดูนะคะว่าจะแต่งยังไงนะคะ
ใส่แล้วเคยซักบ้างไหมเนี่ย
ก็เขาใส่ยกฟางแล้วมันก็ต้องซักไหมพ่อวะ
เดี๋ยว เอาละ
แข็งไปเฉยไหม
เป็นไงคะพอเข้าที่เข้าทางแล้วไหมคะ
พอได้ละพอได้ละ ประมาณนี้หลวมๆสบายๆนี่
ซื้อมากี่ตัว
3 ชุด3 เซตแค่นี้
3 เซต1 เซตนะคะ
นั่งสบายๆนะครับ เอาไว้กินกาแฟเช้าๆนะฮะ
เป็นไม้นี่ทำเหมือนร้านอาหารตามสั่งเพชรโภชนาเลยนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> นี่นะเดี๋ยวแม่ทองนาคนั่งยิ้ม แม่ทองนาคได้
ยังไงวะเดี๋ยวล้างมือก่อน
เห็นแล้วมีความสุขนะคะ
เฮ้ยอย่ายกอย่างนั้นเดี๋ยวกระจาย
เป็นคนที่เชื่อฟังกันมากนะคะ <laughs> บ้านนี้เขาเชื่อฟังกันมากบอกว่าอย่ายกยกเลยอย่าเทเทเลย นี่แหละค่ะบ้านกำภู <laughs>
เอาคุณแม่นั่งตรงนี้คุณแม่จะมี
แม่จะได้ไม่เจ็บหลัง
นี่
ขอบคุณที่ซื้อมาให้คิดทอด
แม่ขอบคุณนะคะ
ต้องเอา หาอะไรอ่ะหมอนนุ่มๆมาให้ลอ
ลองดูก่อนอยู่กับไม้มันจะได้ไม่แข็ง
งหน่อย ดีไหมจะได้พิงได้ไหม
ทิ้งเลยจ้ะ
พอสบายไหม
ลองเอาเก้าอี้เล็กๆมาวางขาได้อีกนะ แม่เหยียบตั่งค่ะจะได้ไม่อยู่ที่ปูน
อ่ะ
ระวังเสี้ยนนะ
โดนไหม
แม่เป็นเบาหวานระวังเสี้ยนนะใส่รองเท้าจริงๆแม่ไม่ต้องถอดรองเท้าเลยเวลาเดินเข้ามา
แม่ทำไมไม่ใส่รองเท้าอ่ะ
ควรจะใส่รองเท้าไว้ตลอดเวลาไม่ต้องกลัวฝุ่นแม่กวาดปัดได้ เป็นไงคะห้องครัวคุณกำภู ได้ประมาณนี้ค่ะ
ยังจัดการไม่เสร็จเลย
เหมือนร้านอาหารตามสั่งเลยนะคะโต๊ะ1โต๊ะ2
คุณรัชนีสั่งอะไรฮะ
โต๊ะ3
สั่งอะไร
ก็ลงมาร้านอาหารตามสั่ง แต่นี่คือตั้งใจไปรับแขกด้วย
ใช่ครับเอาไปนั่งกินกาแฟเช้า
อือฮึ แล้วก็มองสวนเดี๋ยววิวดูวิวร้านเขานะคะ วิวก็จะมองไปทางบึงน้ำมีกองฟางเสร็จยังคะ
ฮะ
เสร็จยัง
โอ้โห เหลืออีกเยอะเดี๋ยวจะทำ
เหลือเยอะ
น้ำกาแฟให้กิน
ตอน 6 โมงเย็น
ใช่จะได้แบบไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน คืนนี้อีกยาว
งั้นเอาเท่านี้ก่อนนะ
โอเคครับ
ค่ะ <laughs> หัวเปียกหมดเลยว้าย
เปียกหมดเลย <laughs>
หมดสภาพเลย อ่ะฝากติดตามกำภูรัชนีOfficial ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ